ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงรบกวน การหาเวลาให้กับธรรมชาติและการอยู่คนเดียว สามารถเป็นการเติมพลังที่มีค่าอย่างยิ่ง ในทุกครั้งที่เราหยุดพักจากความเร่งรีบ หาโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสกับเสียงของใบไม้ เสียงน้ำไหล หรือแม้แต่เสียงของลมพัดที่ผ่านมา การได้อยู่คนเดียวในอ้อมกอดของธรรมชาติ ไม่ได้หมายความว่าเราจะรู้สึกเหงา แต่เป็นการได้รู้จักตัวเราเอง เพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุด ที่ทำให้เราสามารถไตร่ตรองความคิด ทบทวนความรู้สึก และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ยิ่งไปกว่านั้น ความสงบที่เกิดขึ้นช่วยให้เราได้สติในการเผชิญกับสิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่น และพลังใจที่เต็มเปี่ยม